ไปดูของฝากนะฮะที่ทำจากมือนะฮะเป็นของฝากเก๋ๆนะฮะจากคุณตาท่านหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกฮะ
อืม โอ้โฮ ค่ะ เออ ค่ะ
บอกแบบนี้ฮะนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะ
อืม
บางชิ้นนี่นะมีหนึ่งเดียวในโลกด้วย
โอ้โฮอะ
อ่าจะมีอะไรบ้างครับไปพร้อมกันเลยครับไปที่ถนนสายพิษณุโลกหล่มสักครับทางหลวงหมายเลข
ค่ะ โอ
หนึ่งสองฮะ
๊ย น่ารัก
เป็นเส้นทางสู่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดพิษณุโลกครับเราจะพบเห็นคุณตาท่านหนึ่งครับพร้อมกับรถจักรยานยนต์คู่ใจจอดอยู่ริมทางนะครับบริเวณทางขึ้นเขาสมอแครงไปทางโรงเจไซทีฮุกตึงและวัดเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนี่
อืม
คุณตาท่านนี้นะฮะอยู่ที่ริมถนนนะครับก็คือตาโม่งฮะอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบสี่ ปีจะนั่งแกะสลักตุ๊กตาลิงจากลูกมะพร้าวอย่างมีความสุข
อืม
รอนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาอุดหนุนนะครับแต่ละตัวฮะก็น่ารักครับเห็นไหมน่ารักไหมอ่านี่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 
เออ น่ารักเนาะเออ
น่าซื้อกลับไปเป็นของฝากและของที่ระลึกนะครับมีทั้งลิงเป่าขลุ่ยก็มีเป่าแคนก็มีครับลักษณะท่าทางก็แตกต่างกันออกไปนะครับ
อา แต่ละตัวไม่ซ้ำกันนะเออ
อ่าซึ่งตาโม่งบอกแบบนี้ฮะจะใช้เวลาแกะนะฮะตัวละประมาณหนึ่งชั่วโมงเองก็ถือว่าเร็วนะ
อืม โอ้ แล้วตาย่ง
อันนี้นี่นี่
ตาโม่งยิ้มตลอดเลยเนาะเออ
นี่ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วแม้ว่าจะอายุมากแต่ว่าสุขภาพร่างกายยังคงแข็งแรงดีครับไม่ต้องใส่แว่นด้วยนะเหมือนคนข้างๆพี่อะไรประมาณนี้เอ
เออ อุ๊ย <chuckles> สะเทือนเลยค่ะ
อ นี่เห็นไหมอายุ เจ็ดสิบสี่ สายตานี่ชัดเจนนะฮะ
เออ
ซึ่งคุณตาโม่งบอกแบบนี้ครับเดิมทีก่อนหน้านี้ฮะมีอาชีพรับซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
และหารายได้เสริมด้วยการรับมะพร้าวมาแกะสลักเป็นตุ๊กตาลิงครับปกติแล้วจะแจกให้กับลูกค้าที่เอารถมาซ่อมเอ๊
อืม โอ ยใจดีมาซ่อมรถได้ตุ๊กตากลับไปด้วย
อ นี่ นั่นน่ะสินะฮะแต่ว่าหลังจากเกษียณครับก็กลับบ้านไปเปิดอู่ซ่อมรถที่บ้านของตัวเองแต่กิจการก็ไม่ค่อยดีครับก็เลยหันมาแกะสลักตุ๊กตาลิงขายเป็นรายได้หลักครับ
ค่ะ
ราคาก็ไม่แพงฮะกับฝีมือแบบนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอ้
โดยเริ่มแรกครับเอาไปขายเป็นของฝากที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่อะที่วัดองค์พ่อพระพุทธชินราชเนี่ยนะฮะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
แต่หลังจากที่วัดมีการก่อสร้างตลาดใหม่ครับก็เปลี่ยนไปขายที่ตลาดนัดในหมู่บ้านแทนและก็มาขายริมถนนพิษณุโลกวังทองทางขึ้นเขาสมอแครงนะครับรวมถึงลูกก็ช่วยขายใน Online ในช่องทางเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กด้วยนะฮะเพราะบางตัวเนี่ยมีชิ้นเดียว
อ๋อมี Online ด้วยช่วยกันไป เออน่ารักนะ
อ่าเราสามารถสั่งได้อยากได้แบบไหนบอกตาโม่งเดี๋ยวตาโม่งแกะให้นะครับ
ค่ะ
สนใจไปอุดหนุนได้นะครับหรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ นะครับ
เรียกว่าคือตาโม่งเนี่ยทำได้ด้วยความสุขเนาะยิ้มไปทำไปที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับตาโม่งด้วยแหละ
อ่า โอ้โหนี่
อืม เห็นเวลาทำเนี่ยแกยิ้มตลอดเลยเออ
หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งตัวแล้วก็อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบสี่
อืม ราคาไม่แพงเลยนะเออ
สุขภาพก็แข็งแรงด้วยนี่ฮะ
แหม เอาความชอบมาเปลี่ยนเป็นรายได้แบบนี้เออใช่แล้วค่ะ
จะได้ไม่เหงาด้วยเนาะแล้วก็ได้รายได้ด้วยนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ